สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็สอนวิธีการติดตั้ง Composer นะครับ บน Windows สิบเอ็ด นะครับ หรือ Windows สิบ ก็ได้นะครับอ่ามาดูกันดีกว่าว่าติดตั้งกันยังไงนะครับ ก็อย่างแรกเข้า Google นะครับก็ search คำคำว่า Composer Download นะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็คลิกไปที่ Composer Setup ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเรากดแล้วเนี่ยก็จะขึ้นตรงดาวน์โหลดตรงนี้ถูกไหมครับ ก็ให้เรากดเข้ามาครับเพื่อเลือกใช้ ก็เลือก install all user เลยก็ได้ กดใช่ไปครับ อันนี้เราก็กด next ไปครับ ตรงเนี้ยให้เราเข้า path นะครับ ไปหา php.exe นะครับอ่าเดี๋ยวค่อยดู อย่างของผมอ่ะใช้ XAMPP สี่นะ XAMPP สี่นะใครใช้ XAMPP วางตรงไหนก็เลือกตรงนั้นครับ เสร็จแล้วเข้า XAMPP นะเราเลือก PHP ครับ แล้วเลือก PHP ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วกด next เรากด next เรา install ไปครับ เสร็จแล้วมันก็จะเสร็จนะครับ คราวนี้เรามา test กันก่อนครับ คราวนี้เราจะรู้ได้ไงครับว่าตัวมันใช้งานได้แล้วนะครับ ให้เราไปที่ตัว cmd ครับ command ครับ cmd เปิด cmd ขึ้นมาครับ อ่า เสร็จแล้วก็ พิมพ์ตรงนี้ลงไปครับ composer ขีด v ครับ แล้วกด enter ถ้ามันขึ้นเขียวๆอะไรแบบนี้ขึ้นมา แสดงว่ามันใช้งานได้แล้วนะครับ คราวนี้ไอ้ตรงเขียวๆเนี่ยให้เราขึ้นมาบนสุดเลยครับ ขึ้นมาบนสุดแล้วจะเขียนว่า อ่า Composer ของเราเวอร์ชันอะไรครับ มันจะเป็น สองจุดแปดจุดห้า เห็นไหมครับ อ่า ให้เราจำเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็เข้ามาที่ตัวเว็บอีกรอบหนึ่งครับ ก็ตัวหน้าดาวน์โหลดนั่นแหละแล้วลงมาครับ มันจะเจอเห็นไหมครับ Composer ตัว .phar นะครับเนี่ยเนี่ยอันนี้คือเวอร์ชันที่เราใช้นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดมันมาครับนี่กดตรงนี้นะ จุดสองสองจุดแปดจุดห้าอ่า เราจะได้ไฟล์มาครับ เสร็จแล้วเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับ มาวางไว้ที่ XAMPP แล้วก็ htdocs นะครับ ที่เราเก็บเว็บนั่นแหละนะตรงนี้นะครับ แค่นี้ก็จะเสร็จวิธีการติดตั้งนะครับ